สวัสดีครับอยู่กับก๊อฟมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิตซู IMP ค่ะ
วันนี้ครับเรามีส่งมอบรถสวยๆกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคันนี้ยอดฮิตแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะ ทั้งราคาฟังก์ชันแล้วก็โปรโมชั่นเลยค่ะ
ก็คือตัว Attrage นะครับ Smart CVT ตัวท็อปสุดของ Attrage เรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็สีเทาดำฮอตๆแบบนี้นะคะ ราคาเต็มเนี่ยก็จะอยู่ที่ 584,000 บาทค่ะ
คันนี้นะครับบอกเลยลูกค้านะครับมีสิทธิ์เป็นครอบครัวมิตซูด้วยนะครับก็เลยใช้เงินออกรถแค่เพียง 84,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็ผ่อนสบายๆนะคะ เพียง 7,401 บาทเท่านั้น คงที่เพียง 5 ปีจบแล้วก็ได้การตกแต่งสวยแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหนะครับนอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจเช็คระยะฟรี 5 ปี 100,000 กิโลจัดให้ด้วยเลยนะครับ
เดี๋ยวเราพาชมกันนะคะ ว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันบ้างคะ ตัวท็อปแบบนี้นะคะ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วนะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ถ้าอยู่ในที่มืดไฟหน้าก็จะติดให้เองนะคะ มีไฟ daylight สวยๆ มีไฟตัดหมอกให้ครบเลย ที่สำคัญยังมีระบบอัจฉริยะนะคะ ก็คือ FCM เตือนการชนด้านหน้าตรงพร้อมชะลอความเร็วให้ด้วย แถมยังมีป้องกันการชนกำแพงหรือ UMS ให้ด้วยนะคะ ถ้าเข้าเกียร์ผิดกระทืบคันเร่งรถก็จะไม่พุ่งให้ 5 วินาทีเลยค่ะ ที่เหลือนะเราก็มีการตกแต่งสวยงามเพิ่มเติมนะคะ ทั้งโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้า เป็นคำว่า Attrage แบบนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นโครเมียมนะคะ ก็จะได้ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีเทาดำเข้มๆแบบนี้ ดูสวย two-tone นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเมทัลลิกขลิบด้วยสีแดงที่จะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะของรุ่น Smart หรือตัวท็อปนั่นเอง สเกิร์ตนะคะเรามีให้รอบคันเลยนะ มียี่ห้อกับเวอร์ชันให้เลือกเยอะนะ ลูกค้าเนี่ยเลือกรับเป็นตัวของไรเดอร์นะคะ ซึ่งเป็นตัว V1 นะ ตัวนี้ตัวไรเดอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกทำให้ดูหรูหราพรีเมียม แล้วก็มีการตัดขอบสีแดงให้ดูสปอร์ต มีไฟ daylight ให้สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านข้างกันต่อค่ะ
ล้อของรุ่น Smart นะครับจะมาเป็นขนาด 15 นิ้วสี two-tone นะครับมีความแข็งแรงบอกเลยว่าสูงมากๆนะครับแล้วใช้ทนทานมากๆด้วยเช่นกันนะครับมาพร้อมยางนะตัวนี้นะครับมาเป็นของโยโกฮาม่านะครับเป็นไซส์ขนาด 185 55 R15 นะครับขับไซส์นี้บอกเลยสวยๆ นิ่มๆเลยนะครับยังมาพร้อมระบบเบรกนะครับครบเลยเมื่อระบบ ABS นะครับ EBD และ BA นะครับใส่มาเรียบร้อยเลยนะครับตัวฟิล์มนะครับคันนี้พิเศษนะลูกค้าขออัปเกรดนะครับเป็นตัว Super Hi-Kool นะครับ Beyond Ceramic เลยนะครับก็จัดให้นะมองข้างนอกเข้มๆนะครับเข้าไปข้างในโหสว่างกิ๊บเลยนะครับนี่กันสาดข้างติดให้ครบทั้ง 4 บานนะครับแล้วกระจกมองข้างรุ่นนี้ครับเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยว LED ติดด้านข้างให้เลยนะครับเวลาล็อกรถนะครับกระจกนี้ก็จะพับด้วยนะทำให้เราสามารถรู้ได้เลยว่ารถล็อกหรือยังนะครับรุ่นนี้ยังมาพร้อมกุญแจ Keyless KOS นะครับแค่เราพกกุญแจไว้นะเดินมาระยะ 70 เซนเราสามารถกดล็อกรถและปลดล็อกรถที่ปุ่มนี้ได้เลยครับสะดวกมากเลยนะครับนอกจากนี้นี่ครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับมีให้ด้วยนะเป็นของไวเดอร์นั่นเองนะครับก็จะเป็นสีเดียวก็คือสีเทากราไฟต์นะครับตัดด้วยเส้นสีแดงครับมีสีดำเงานะมีสีดำด้านตกแต่งให้สวยลงตัวเลยนะครับ
ทางด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีเสาอากาศครีบฉลามที่เราติดตั้งให้เนาะแล้วก็มีไล่ฝ้าด้านหลังนะ ข้างหลังนี่เราแต่งจัดเต็มนะคะ มีสปอยเลอร์ให้สามารถเลือกแบบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบยกสูงทรงสปอร์ต อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบเรียบๆคลาสสิกก็มีให้แล้วแต่เราลูกค้าชอบเลยนะคะ ไฟท้ายเป็น LED ชาร์จสว่าง มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดเข้าเกียร์ถอยจอดภาพก็จะขึ้นที่หน้าจอให้อัตโนมัติ สะดวกปลอดภัยในการเข้าจอดมากๆเลยค่ะ ตัวสเกิร์ตอย่างที่บอกว่าเป็น Rider V1 ก็คือจะเป็นท่อกลมนะคะ แบบนี้ 4 ท่อแบบนี้เลยนะคะ เป็นโครเมียมสวยๆ มีการตกแต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะ แล้วก็มีสีดำแล้วก็ยังมีสีเงินแบบนี้ด้วยนะคะ ฝาท้ายนะคะ สามารถเปิดได้หลายวิธีนะ ทั้ง double click จากรีโมทนะคะ เปิดจากภายในตัวรถ หรือว่าจะเปิดจากปุ่ม keyless ตรงท้ายรถก็ได้นะคะ ข้างในนะคะก็จะมีพื้นที่ใช้สอย 450 ลิตรนะคะ ก็มีขนาดใหญ่กว้างขวางมาก มีตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ทั้งปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางประแจขันบล็อกเหล็กลากจูงค่ะ ส่วนแม่แรงยกรถเนี่ยจะอยู่ ใต้เบาะข้างคนขับนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ เราพิเศษให้ มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ เราก็จะมีล้ออะไหล่แท้ของมิตซูพร้อมยางให้เลยนะคะ แบบนี้ลูกค้าก็ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายในตัวรถกันต่อค่ะ
ภายในของ Attrage Smart นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับเป็นสีดำตะเข็บได้เป็นสีเทานะครับดูแลรักษาง่ายสวยพรีเมียมด้วยนะครับพวงมาลัยนะหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับมีการตกแต่งลาย piano black ด้วยนะและยังเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับตัวนี้มีมอเตอร์ในการช่วยหมุนทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะก็ควบคุมการขับขี่ได้ง่ายๆเลยนะครับปุ่มต่างๆมีให้ครบนะครับเมื่อตัว Cruise Control สับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลได้นะครับและยังมีปุ่ม Multi Function สำหรับควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงขณะขับขี่ให้ด้วยนะครับตัวไฟนะครับนี่สามารถเซตค่า auto ที่ก้านได้เลยนะครับแค่เลื่อนปุ่มขาวนะครับให้ตรงคำว่า auto เวลาเข้าที่มืดไฟติดเองออกที่สว่างไฟดับให้เองครับไฟตัดหมอกก็เปิดเองตรงนี้ได้เลยนะครับและยังมีปุ่ม Push Start นะครับมาให้ด้วยนะ นี่ครับระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงเราสามารถสั่งเปิดปิดเองได้ด้วยนะครับแล้วยังมีระบบ traction control ให้ด้วยนะครับเป็นระบบช่วยเวลารถมีการเข้าโค้งมีการเสียสมดุลนะครับจะมีระบบเข้ามาช่วยคุมสมดุลรถอัตโนมัติให้นะครับนอกนี้กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยครับเราสามารถกดเปิดปิดระบบออโต้ตรงนี้ได้เลยมีไฟสูงสาดเข้ามากระจกจะเปลี่ยนสีนะครับไม่ให้แสงสะท้อนเข้าตาเราด้วยนะครับนอกนี้ครับจอรุ่นนี้เป็นจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับเราสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ FM AM ได้นะ Bluetooth ได้ USB ได้ ยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto กับมือถือเราได้ด้วยนะครับและกล้องหลังนะครับมาจากโรงงานติดเรียบร้อยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังภาพขึ้นจอตรงนี้ให้เลยด้วยนะครับระบบแอร์นะครับเป็นแบบออโต้นะครับเราสามารถกดออโต้ได้เลยนะนี่เราเซตอุณหภูมิที่ต้องการได้เลยครับเดี๋ยวแอร์เขาจัดการให้เองนะครับสะดวกมากๆเลยนะครับแล้วยังมีระบบ auto stop go ให้ด้วยนะเวลารถติดไฟแดงนะครับนี่เครื่องจะดับให้เองด้วยครับทำให้ลดการปล่อยค่าไอเสียของรถคันนี้ได้ด้วยนะและเกียร์รุ่นนี้ก็คือเกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับจะมีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลไหลลื่นนะครับช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันมีโหมดสปอร์ตแล้วก็การเร่งแซงมีโหมด low สำหรับคนที่ขึ้นเขาลงเขาให้ด้วยแล้วยังมีการตกแต่งเพิ่มด้วยไฟส่องเท้าซึ่งลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางนะคะ นี่พื้นที่เข่าพื้นที่ศีรษะยังเหลือเยอะอยู่โจสูง 171 เซนติเมตรเลยค่ะ ก็ถือว่านั่งสบาย นั่งได้เต็มที่ 3 ตำแหน่งเลยนะคะ มี belt ให้ครบ 3 ตำแหน่ง รองรับการติดตั้งเบาะเด็กหรือคาร์ซีทให้ด้วยนะคะ กรณีนั่งแค่ 2 คน ดึงตรงกลางมาเป็นที่เท้าแขนที่วางแก้วได้ด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันดูแลทำความสะอาดง่าย มีช่องเก็บของให้นะคะ ทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็นี่เลยมีมือโหนให้ด้วยค่ะ
และจุดเด่นที่สุดนะครับก็คือความประหยัดนั่นเองครับเพราะตัวนี้นะมาพร้อมเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 3 สูบ 78 แรงม้า Ecocar แท้ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ยิ่งทำงานร่วมกับเกียร์ CVT นะคะทำให้การ change เกียร์ในไหลลื่นนุ่มนวลไม่ติดขัด ประมวลผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ด้วยทำให้การประหยัดนะ สูงสุดได้ถึง 23.3 กิโลลิตรเลยค่ะ
และยังรองรับน้ำมันได้หลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซ 91 นะครับแก๊สโซ 95 หรือแม้แต่ E20 นะครับก็ยังสามารถใช้ได้ด้วยนะครับ
ว้าว อย่างนี้ก็ประหยัดมาก ๆ เลย และความคุ้มค่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสำหรับคันนี้เรามีแพ็กเกจเช็คระยะฟรี 5 ปี 100,000 กิโลด้วย ก็จะฟรีทั้งคูปองค่าแรงเคมีภัณฑ์ในการเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะต่างๆ ให้เขาได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยค่ะ
โอ้โหคุ้มค่ามากๆนะครับการมีแพ็กเกจตัวนี้นะครับฟรีค่าต่างๆแล้วนะยังได้ฟรีอย่างครับก็คือฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงก็จะฟรีกันถึง 5 ปีให้ด้วยเลยนะครับ
ว้าว แบบนี้ก็อุ่นใจมาก ๆ เลย ได้ทั้งรถสวย ได้ทั้งความคุ้มค่าราคาประหยัด ดอกเบี้ยก็ถูกแบบนี้
ใครสนใจครับโปรดีๆแบบนี้ครับก็ติดต่อได้ที่เราได้เลยนะครับ
ใช่แล้วแต่สำหรับคันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเตรียมของที่ระลึกไว้ให้ลูกค้าแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาน้องสุดหล่อคันนี้ครับไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ